แล้วเอ้ยและปอตอที่ก็ดอกได้ได้หอนไก่นี่เกมได้ดอกไม้หิมต่างนางเอ้ย ใจเอ้ยปฏิก็ข้างก็ นี่เปิ้นอาปุกต้นมีโม ปฏิไฟเลใครไหลแป้งเจออามาปลูกไปจานใจเอ้ย แล้วเอ้ยปตจันลานเป่าและตีสูงจับหน่อยนางเอ้ยปตีนี่ปิ้นหน่อยก่อนขับไว้เลยขับไก่จอนนอดนี่เนาะยามเมื่อหน้าบอนน้องเลยเตียวไก่มาจบใจเอ้ย ใจเอ้ยปังนี่น้องมาพบอายและปังนี่ก็พินเตบุญตากน้องมาพบอายและปังนี่ก็พินเตบุญลาย พินแต่ใส่กำฟอมและใส่เว้นจากสองและปีเอ้ย แล้วเอ้ยปังนี่น้องมาพบจบก็ปีเปียงน้อยก็สอยต่างตุ้มปนนุ่มเต้วเอิงนี่เอ้ยเกิงและใจหลาเตเละก็เสียงจริงเกิงคอเดซบนางมาเจอยาปีตึงหลาเดใจเอ้ย แล้วเอ้ยย้อนเปอน้องกองถาปีเจอเท่าคำน้องอานี่บีแล้วเตวันใจเลถ่าไอเตวันยังปีเอ้ย ใจเอ้ยจะว่าปีได้ปินสังและเบ้าเต่านี่เจ้าและปินสังก็เบ้าเอวใจเอ้ย มองว่าน้ำในปากแข็งปันว่าซ้ำเนอ มองว่าน้ำเสพขาปันดิมจงว่าน้ำเสพเสมในเนื้อสมน้องน้องหากอายบ้าจางยองตีนเตียวซ้ำเนอ แล้วเอ้ยจะว่าปีก็ปิ้นสังและเบ้าเต่า เจ้าและปิ้นสังและเบ้าแอวใจเอ้ยจงว่าแอวแล้วฝ่าวันตองเมื่อแม่บอกกำเลินแก้วสอนน้อยนี่แม่บะปันออกเอินมาจำนอ แล้วเอ้ยปางนี่น้องมาปบอายปีเจอปอได้เล่นก็ขึ้นปอได้แม่นก็เลียดหายใจเอ้ย น้องยาใจปอได้แม่นเด็ดลา น้องมานั่งท่าเตเจ้านี่ต้องอยากเข้าก็น้องยิงลาเลยโหปันปอเมาเลยใจเอ้ย ใจเอ้ยปางนี่น้องเลยมาปบยายอดสายใจและปีเอวเตียววอดน้องกันมาปีมาเอวลินฮอดน้องอันนี้จองก็ว่าไรเลเครื่องหยองเลสังแองเตียวมาปีเอ้ย เร็วเอ้ยปางนี่น้องแล้วก็กองหนังถ่าแล้วถ่าหับตังกินใจเอ้ยตานินน้องก้องใจนี่ก้องกินหมูจุ่มเครื่องลอยเด้ใจเอ้ย เร็วเอ้ยกันว่าปีเดมาฮอดาลาตอกซอยนี่จองและที่สูงสังปัน แก้วซ้อนน้อยและจูไม่ตามันนางเอ้ย ใจเอ้ยมือหนึ่งแป้งและปุ่มปันและดีเอาสังตอนอายอ่อนแอนและปีและคอยบอกสองสามคำและแก้วซ้อนน้อยและใจเอ้ยแสงปันปีเอ้ย
เร็วเฮ้ยปีขึ้นที่มาปบหลาดอกไม้ปังนี่ปอที่แม่นเด็ดขายมาเลยกา เร็วเฮ้ยปีมาปบแสงเล่เปียงอากุนลายปอที่แม่นเด็ดกาปีมาปบน้องเท่าหลาปอที่แม่นยำแดง เร็วเฮ้ยปีนี้จอนเปอร์เวกอยู่หวานใจลายได้ลอเนอจอนเปอร์เวกการลายปีที่ออกขึ้นเตียวเต่าปีเอ้ย เร็วเฮ้ยเปิ้นมาเวกหวานเดียวเดียวเบายาการเฮินปีเอ้ยปีนี้พื้นตกจริงมาลาเดียวปีเอ้ย เร็วเฮ้ยเปิดมาผ้าห้องอายก็แค้นจริงมาดูนกันมาเวกกันสุนปีนี้ออกขึ้นตึงหนาปีเอ้ย เร็วเฮ้ยปีมาหันหลาดอกไม้บางนี่ก็เปอแหงบุญตากคำหาเกยไกลใจปีเอ้ย เร็วเฮ้ยปีมาหันหลาดอกไม้ปังนี่ก็เปอแห่งบุญสุมน้องหักอายดีก้อยจางจูงใจปีเอ้ย เร็วเฮ้ยปีนี้เทโตปีแดตัวหลาดอกไม้นี่ปีมาหันที่หอยนกปีเอ้ย เร็วเฮ้ยปีมาเลียนตัวหลาดอกไม้หันที่หอยกลางตาวางนางดีออกขึ้นอ่อนอายปีเอ้ย เร็วเฮ้ยเสวาน้องนี่กองหันหนาตัวให้ไปปีก็ของเมาหันไหนเด้น้องหักอายชาใจเอ้ยหลายมอนปีเอ้ย เร็วเฮ้ยปีมาปบมอนสายใจเด้จูเต็มตาเปิ้นขางเสเรกา น้องหักอายเสียงก็ต่อเติมใจวอนปีเอ้ย